ลุงอ้วนใส่แมสอย่างหนาเลย ดูวิวสวยๆ วันนี้ลุงอ้วนมา พามาดูวิว พาถ่าย 360 องศา ดูทะเล ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นสถานที่ราชการครับ ใกล้ถึงแล้วให้เพื่อนๆ สังเกตดูดีๆนะครับมันจะเป็นแยกบางทรายนะลุงอ้วนจะพาไป ชม ถนน ที่สวยที่สุดในจังหวัดชลบุรี ใครที่ยังไม่เคยมาก็ดูคลิปลุงอ้วนก็ได้ ดูวิวสวยๆไปพร้อมกัน ถนนเลียบชายหาดไม่ใช่เลียบฝั่งชายฝั่งทะเล เนี่ยครับแยกข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมฝั่งซ้ายมือ แยกบางทราย เราก็เลี้ยวซ้าย ไม่ใช่โทษที เลี้ยวขวาเข้าซอยเล็กๆเนี่ยครับมันจะเป็นซอยเล็กๆ เนี่ยป้ายเห็นมือลุงอ้วนไหมอยู่ฝั่งซ้ายมือ แยกบางทราย ไฟแดง ไฟเขียวแล้ว
ปกติตรงนี้คนมาเยอะนะ
ลุงอ้วนพามาขับรถเที่ยวเล่น เดี๋ยวขวาเข้ามานะ
เบน ที่มึงซื้อเนี่ยทาเล็บมา สี
ไม่เห็นนะ
สีดูดิ
สี
เนี่ยขับเข้ามาสักนิดนึง
ดูดิ
มันจะมีสามแยกครับ เราจะเลี้ยวออก ซ้ายไปนี่ก็ได้แต่มันจะไปเริ่ม
ไป เดี๋ยวไปทางเนี่ยเทศบาล
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าอีกทีนึงไปเทศบาลบางทรายเนี่ยครับเลี้ยวขวาเข้ามา
ตำบลท่า
เลี้ยวขวาใกล้ๆเองประมาณ50 30 40 เมตร ก็จะมาเจอเทศบาลบางทรายเนี่ยครับอยู่ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ย นี่เห็นไหมฝั่งซ้ายมือจะเป็นเทศบาลบางทราย ใครที่ยังไม่เคยมาก็ขับ ตามลุงอ้วนมาก็ได้ อันนี้เราก็ตรงไปอีกหน่อย
ไม่ค่อยมีมาก
เห็นไหมเลี้ยวซ้ายสะพาน ชลมากวิถี เลียบชายทะเลนะครับเขาจะเขียนบอก เรียกสะพานชลมาก
อยู่นี่คือโรงเรียน
โรงพยาบาลเสริมสุขภาพ บางทราย นะครับฝั่งซ้ายนี่เป็นเทศบาล บางทรายเดี๋ยวเราตรงไปตรงเนี้ย
อยากกินไก่
นี่แม่เคยซื้อกันเถอะ
อันนี้รูปปั้นช้างเผือก ฝั่งซ้ายมือครับ โอ้ย เราขึ้นสะพานมาแล้วครับ สะพานชลมากวิถี
นี่ว่าแล้วว่าแล้ว
อุ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ
สวยมาก ลุงอ้วนจะพาขับเที่ยว ฝั่งขวามือจะเป็นชายฝั่งทะเล
น้ำ
เป็นทะเลโคลนครับช่วงนี้จะเป็นทะเลโคลนเพราะว่าน้ำมันลง ทะเลโคลน ก็จะมีสะพาน กาแฟบนสะพาน ร้านกาแฟ สวย ชมไปด้วยกันกับลุงอ้วนครับ
เราไม่ไปแวะเหรอ ไปแวะไหม
แม่ไหน
แวะร้านกาแฟไง
เขาไม่จอดเลยเพราะว่าเขามีป้ายประกาศ
ถึงยัง
ผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นร้านเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะวน
ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าไม่เหรอ
ยังไม่ถึงมาแล้วเลยมาแล้ว ดูกันไปเรื่อยๆครับ
ภูเขาตรงนี้มันคือภูเขาอะไรอ่ะเขาเขียวเหรอ
เขาเรียกเขาอะไรที่มันอยู่
หรือเขาชีจันทร์
ช่วงนี้มีการปิดซ่อมถนนนิดหน่อย แต่การเดินทางก็ยังสะดวกเหมือนเดิม ดูให้หน่อยเห็นทะเลไหม
เห็น
เห็น
ดูกล้องตัวเนี้ย
อันเนี้ย
เอ๊ะมันเป็นเลนส์วาย
เห็น อันนี้เห็นเยอะสวยด้วย
อืมอันเนี้ยยิ่งเห็นเยอะ
เห็นสวยด้วยอันเนี้ย
ไม่มัน บางทีมันไม่กันสะเทือนด้วยมันไม่มีแบบ
การ
ระบบ
ไอตัวกล้องอันเนี้ย
ตัวฮีโร่ แต่เป็นตัวดีสุดของมันนะ
เนี่ยรูปปั้น
นี่ปลาฉลาม วงเวียนปลาฉลามครับตรงนี้ ไปต่อ อันนี้วงเวียนเรือใบ เป็นเรือใบ สวยงามครับใครที่ยังไม่เคยมาก็แวะมาดู มาตามลุงอ้วนมา ขับรถตามลุงอ้วนมาอย่างนี้แหละก็มาดูครับ วิวสวยๆอากาศดีๆ ถ้าเป็นช่วงที่ ไม่มีโควิดก็จะมีรถมาจอดตาม ข้างถนนนี่แหละมาดูชมวิวถ่ายรูป ตรงนี้ก็จะได้หลายบรรยากาศทั้งแบบ ตอนน้ำขึ้นก็จะมีน้ำล้นไปเลย พอน้ำลงก็จะเป็นทะเลโคลน
ไม่ ถ้าให้เขามาต้องมาช่วงเย็นๆมันจะสวย
ถ้าช่วงเย็นจะเป็นน้ำขึ้นสวย
มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ก็ได้เนี่ยเขามาจอดเห็นป่ะฝั่งข้างๆเนี่ย
เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย ฝั่งทางขวามือเนี่ยก็จะมาจอด ถ้าเป็นช่วง ที่ไม่ใช่โควิดนะมันก็จะ เขาจะมีอาหารมาขายด้วยปลาหมึกย่าง
ปลาหมึก เคยมากินปลาหมึกย่างที่นี่ด้วย
ชอบ อร่อย
บรรยากาศดี มีน้ำ
น้ำมะพร้าว โอ้โห แบบคึกเลยอ่ะ
ทำไมก็มันเห็นวิวฝั่งโน้นน้อยอย่างเลยมันเห็นแต่ฝั่งนี้
กล้องมันไปอย่างนี้
อุ้ยนี่ไงร้านมะน้ำมะพร้าว
อ่ะลุงอ้วนหันกล้องให้สักหน่อย
อืมนี่ไงน้ำมะพร้าว
เออ
เออโอเค
เผื่อเห็นทะเลโคลนสวยๆ
โอเคเลย
หน้ามรสุมช่วงนี้มัน
กี้ ลืมหันกล้อง ระยะทางก็หลายกิโลอยู่นะครับไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะตัวนี้นะ ขับยาวๆเลยอ่ะ สวย ส่วนมากเขาจะมากันช่วงบ่ายๆไปละ เย็นๆ
เย็นๆนะส่วนมาก4 โมง 5
สวยมาก บางคนอยู่ถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลยครับเป็น ลานปาร์ตี้กันเล็กๆหนุ่มสาวมา เที่ยว
เขากันไม่ให้รถวิ่งบ่อยอุ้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 ย
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยฝน ปล่อยๆ เดี๋ยวไปถึงจุดยูเทิร์นลุงอ้วนจะพา ชมฝั่งนู้นสักรอบหนึ่งวน ให้เพื่อนๆได้เห็น ให้น้องๆได้เห็นว่าเผื่อมีใครอยากจะมา
เขาทำ หอย ทำหอย หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่เป็น
ฟาร์ม
ที่ฟาร์มเลี้ยงหอยแมงภู่
เต็มเลย
เดี๋ยวลุงอ้วนจะ ข้างหน้าจะเป็นสุดละลุงอ้วนจะยูเทิร์น ยูเทิร์นไปดูฝั่งโน้นให้
มันเป็นที่จอดรถนะ
ชมวิวมันเปล่า
จอดชมวิว
เขาเผื่อ
มันเป็นที่จอดชมวิวอ่ะ
เขาเครียดโควิด
ไปอีก
เฮ้ยตรงนี้สวยเนี่ยพ่อต้องตั้งกล้องให้มันเอนมาฝั่งนี้
โน่นป้าย
ไปลุงอ้วนพาไปดูข้างล่าง
ฝนตกลม
ลุงอ้วนใส่แมสอย่างหนาเลย ดูวิวสวยๆ วันนี้ลุงอ้วนมา พามาดูวิว พาถ่าย360องศา ดูทะเล ตอนนี้เป็นทะเลโคลนเพราะว่าวันนี้มา ประมาณสัก10 โมงกว่า น้ำยังไม่ขึ้นครับ สวย สวยมาก ไม่มีคนเลยลุงอ้วนก็เลยถอดหน้ากากแป๊บหนึ่ง มองดู ที่เห็นไกลๆเห็นไหมครับ ถ้าตาเรามันมองเห็นอยู่แต่ถ้าในกล้องไม่รู้ว่ามองเห็นเปล่า เป็นที่เลี้ยงหอยแมงภู่ เลี้ยงหอยแมลงภู่ ลุงอ้วนจะพา ขับวนดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้จะเห็นทางฝั่งที่เป็น ทะเลละ สวยจริงถ้าใครยังไม่เคยมาก็
ถ่าย
แวะมา ขับรถดู โอ้โหหมอกอยู่บนยอดเขาเด็ด
สวยอะถ่าย
สวยมากเลย
อยากกินเอ็นหอยย่าง ตอนนั้นที่เราไป ที่ว่าเราไปที่แม่ไปซื้อทุเรียนอะระยองปะ ที่ตลาด ไม่เปิด
อะไรเหรอ
เอ็นหอยย่างที่ว่า
เยอะ
หอยย่างแบบไหน
เอ็นหอยย่าง
อ๋อ
ไม่ ตอนนั้นกินตรงนั้นนะประมาณ2 ปีแล้ว3 ปี
ฝั่งทางซ้ายมือที่เป็นชายทะเลนะครับ ถ้ามองดีๆอ่ะถ้าใครมาจะเห็นเลยว่าเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว อันนี้คือที่เลี้ยงหอย แมงภู่
น่าจะสัมปทาน
ที่เลี้ยงหอยแมงภู่เขา
มันเป็นแบ่งเป็นล็อกใครล็อกมันเลยนะเนี่ย
เป็นของใครของมันเป็นล็อกเป็นล็อกเลย ก็ดูสวยครับสวย
อันนั้นบ้านอะไรเบียร์
บ้านเขาไว้ทำฟาร์มหอยเนี่ยเขาแบ่งเป็นล็อกใครล็อกมัน
บ้านเล็กๆที่อยู่กลางทะเลเนี่ยนะครับ เขาไว้ดูแลฟาร์มหอย ก็มีเขตกั้น
ตอนคืนมีคนมา
เราเดินทางต่อ นู่นนะครับมุ่งหมายเราคือ
โอ้ย
อ่างศิลา สะพานปลาอ่างศิลา เมื่อก่อนสะพานปลาเนี่ยมาผมมาสัก 10-20 ปีที่แล้วนะ มันเป็นสะพาน ปูนยื่นลงไป ในทะเล แล้วตอนเช้า ตี 5มีชาวประมงเอาปลามาขายสดๆ แล้วราคาก็ อย่างว่าสมัยก่อนนะมันถูกมาก แล้วสดมาก แต่มาช่วง ปีนี้แหละเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดปีนี้ เขามาปรับปรุงใหม่เดี๋ยวลุงอ้วนจะพาไปดูว่าเขาปรับปรุงยังไง เป็นสะพานที่ เป็นตลาดไปแล้วตอนนี้ เป็นแหล่งซื้ออาหารสด แห่งใหม่ ซื้อของฝากแห่งใหม่ แล้วเราไปดูกัน ขับตามลุงอ้วนมาเลยครับ
เออต้นหอมโกงกลาง เปอร์เซ็นต์ โดย ต้นโกงกางอยู่ได้ไง มันเป็นน้ำทะเล แต่ว่าในต้นมันต้องมีแบบตัวกรองน้ำทะเลอะไรสักอย่าง
นี่มาสุดถนนแล้วก็ โค้งลงตรงนี้เลย นี่ก็จะมาถึงวงเวียนนี้เดี๋ยวตรงไปเลยครับ ขับตรงไปเรื่อยๆ จากนี้ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปที่โรงพยาบาล
เป็นทุเรียน
ศูนย์มะเร็งของจังหวัดชลบุรี แต่เราไม่เลี้ยวเราจะตรงไปถึงสามแยก เพื่อเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งไปที่อ่างศิลา ไปกันเลย นี่ไฟแดงข้างหน้า
You told me you loved me, loved me. Was your one and only, only. Now I'm sitting here lonely. What made you change your mind? Did everything I